เรามาดูกันนะครับ ไข่ 20 บาท มีอะไรมั่ง มีซีอิ๊ว มีซอสดำนะครับ นี่ไม้พร้อม นี่ครับ ไข่พร้อมลวก เตรียมลวกนะครับ อ้าว เจอพี่คนนี้อีกแล้ว พี่ครับ ลวกไข่ยังครับพี่
อยู่ตรง
โอเคครับ
ขอรูปนึงดิ
<laughs> เราทำการลวกไข่ครับ นี่เขาจะมีที่แขวนให้นะครับ โอ้ ยังร้อนครับ ยังเดือด ยังเดือดครับ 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 นี่ครับ แรงดันธรรมชาติใต้พิภพ อย่างร้อนครับ อย่างเดือดครับ ร้อนมากครับ ชุดใหญ่ มีการแตกเกิดขึ้นแล้วครับ
50 55
เอ้า เจอลุงอีกแล้วครับ
ตัวนี้50 55ก็ร้อนนะ
ลุงมาคนเดียวครับลุง
ตรงนั้นเท่าไหร่อ่ะ
55ครับ
ไม่ร้อนเหรอวะ
โอ้โห เย็นมากครับ
ตรงนี้ก็50 50 55
เย็นมากเลยครับ เย็นจนจุ่มไม่ไหวครับ
มันร้อนไปเปล่า
ต้องค่อยๆจุ่ม
มันจะพองนะ